สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Night Rider ฮะวันนี้ก็ จะมาเล่าเรื่องอะไรที่มันหลอนๆนะเมื่อก่อนผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรพวกนี้เท่าไหร่ แต่ หลังจากที่ไปเที่ยวทริปนี้นะครับกาญจนบุรีทองผาภูมิก็ทำให้ ได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็น นะครับมันมาชัดมาก คืออะไรไปดูกันดีกว่านะครับ เหตุเกิดอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับผมกับเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยได้ไปเที่ยวที่ กางเต็นท์แห่งหนึ่งนะครับ2 วัน 1 คืน ก็นอนไปหลับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลับสบายครับที่กางเต็นท์ เหตุเกิดที่เนี่ยครับ ขากลับแวะปั๊มน้ำมันปตท.ทองผาภูมินะครับประมาณ 11 โมงเนี่ยแหละ 11 โมงกว่าๆเกือบจะเที่ยงและใกล้แล้ว นะครับ ได้หยุดรถเติมน้ำมันพักรถกันแล้วก็ มีต้นไม้ใหญ่ๆตรงเนี้ยหน้าปั๊มนะครับ ก็พักร่มพักอะไรกันจอดผมเป็นคนชอบถ่ายรูปไง หยิบมือถือขึ้นมาผมก็เก็บภาพเก็บอะไรนะครับ เรื่อยเปื่อย ก็ เซลฟี่ไป หลังจากนั้นพี่ๆก็เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็มาสมทบกัน อีก 2-3 คันนะครับด้านหน้าปั๊มตรงนี้ใต้ต้นไม้นะครับ แล้วผมก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายอีกหนึ่งภาพนะครับก่อนที่จะเก็บโทรศัพท์ไว้เป็น GPS ก็เลยติด ผู้ชายคนนี้เสื้อดำๆเนี่ยนะครับ ใส่หมวกใส่แว่น ในมือเหมือนถือบุหรี่อยู่นะครับ ก็สงสัยว่าเขาเป็นใครแล้วก็มายืนตรงนั้นทำไม แต่ตอนถ่ายเนี่ยมั่นใจ 100% เลยว่าไม่มีใครยืนตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็พี่ในกลุ่มทุกคนน่ะ ก็ไม่มีใครเห็นเขาสักคนเลย ไม่รู้ว่าเป็นใครหลังจากที่ผมโพสต์ลงเฟซไปก็ ทักมาถามมันเต็มเลยว่าใครอ่ะใครยืนตรงนั้นน่ะ นะครับ ผมก็เลยโพสต์ไปในหลายช่องทางตามหาว่าคนเนี้ยเขาเป็นใคร นะครับก็ได้คำตอบมา แบบนี้ นี่คือคำตอบที่คนมา คอมเมนต์นะครับลองอ่านกันดูแล้วกัน แล้วก็ผมไปค้นหาในเรื่องเล่าต่างๆในพันทิปในอะไรเงี้ยนะครับ ก็เนี่ยทองผาภูมิสังขบุรีชายชุดดำยืนอยู่กลางถนนตรงทางโค้ง คนเดียวกันหรือเปล่า นี่แหละครับทำให้ทุกคนในกลุ่ม ขนลุกมากๆเป็นภาพถ่ายติดที่แบบว่า ชัดมากๆครับ ชัดแค่ไหนอ่ะไปดูอีกทีนึง ไป ดูกันฮะชัดไม่ชัดครับ ไม่ได้แต่งภาพไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลยครับมันจะเบลอๆตรงมือเราเห็นไหมครับ ใครที่มีเซนส์หรือว่าใครที่รู้จักพี่คนนี้ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไง แต่ผมก็ เจอแบบนี้ก็เชื่อแหละครับ ว่า มีและชัดมากนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ใครรู้จัก ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ รออยู่นะ ขอบคุณมากครับ